สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อ่า ผมคือ KenRushMan นะครับผม วันนี้ผมจะมา cast เกม Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับผม เย้ อ่า เริ่ม New Game นะครับ อ่า สักดีคูล่ากันนะครับ อ่า ภาคที่สามนี้เรื่อง ราวจะต่อจากภาคหนึ่งและสองนะครับ
The world as you is gone. How far will you go to bring it back?
อืม
Shepard created a war, but only we know the truth.
อ่า ต้องมารอก่อนนะครับ
Nikolai, gotta get stuff out of here.
<laughs> รอนานนิดนึง
Ah.
อ่ะ เริ่มเลยนะครับ เริ่มเลยครับ โอ้ยโผล่ไหนเนี่ย ถ้าเรามาโผล่เจอกัปตันไพ่เลยนะครับ <laughs> เอ้ย เราน่าจะเป็นคุณโซฟนะครับ <laughs> อืม อยู่ที่ไหนเนี่ย เหตุการณ์นี่อยู่ในภาคที่สองนะครับ เออภาคที่หนึ่งด้วย เออเหตุการณ์ยาวมากครับ <laughs> เฮ้ย เป็นตอนของไพ่กัปตันไพ่กับโซฟนะครับ <laughs> อาจจะไม่มีสู้เท่าไหร่ ต้องรอสักครู่นะครับ เขาต้องการความช่วยเหลือ ตอนนี้ เออ
เออ
<laughs>
อ่าผมเป็นเพื่อนก็นะ แค่มาดูเล่นๆเฉย
ครับ เขาเป็นเพื่อนผมเองครับ <laughs> อืมฮึฮึต้องมารอโหลดอีกรอบนะครับ
ๆไหนคุณก็พูดเนื้อเรื่องไปสิครับมันเป็นยังไง
What's the sit rep on New York?
แหมจะให้ผมพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
The Russian jamming rigs have neutralized our air support.
ครับพูดพูดแล้วลองยาวแน่ ครับ
As long as they maintain air dominance, it's a losing fight. We cannot lose New York.
<laughs> อืม
แหมก็รู้นะว่า
Are there any special mission units in the area we can request?
เพื่อนผมทำรายการนะ ก็ อึ้งกัน เลย
J STAR's got a Delta Force team at Bennett Field.
ไม่อึ้งหรอก
Call sign Metal. Overlord, Metal Zero One is up on Greenside.
อืมจะพูดไงดีเนี่ยครับ
This is Sandman. Understand we are
พูดยาก มาก
Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our
อ่า นี่คือคุณแซ นแมนนะครับ
เอส ซี แม่ง เลยเอสซี
comms and guidance.
อีอย่าตายฮะ
<laughs> เฮ้ย กดทำไมเนี่ยครับ คุณจะกดเพื่ออะไร เอื้อ อาร์ พี จี
Frost!
Practice the
Frost!
นี่เราเป็นใครนะครับ Frost นะครับ
Get switched on! We gotta move now!
อ่า ได้เริ่ม part ที่หนึ่งแล้วนะครับ โอ้โหเรามาอยู่ที่ไหนครับมีตึกโอ้โหสงครามกลางเมืองเลยนะครับ <laughs> ยิ่งใหญ่มาก เอือ มาได้กระสุนเลยนะครับกระสุน
Jammer's five hundred meters north. We'll leg it from here.
อยู่ ทางเหนือนะครับเราต้องรีบไปสู้นะครับ
Let's go!
อ่ากดสามมันก็จะดึงจิซูเข้ามานะครับ โอเคไปกันเลย เอื้อ เอื้อมีปืนเลยนะครับ อ่า กราดอย่างเดียวครับ เอื้อนี่ครับปืนนี่แรงมากครับ เอื้อกระจายครับ Reloading เปลี่ยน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  ใช้กระบอกเดิมนะครับ ยิงยิงยิง เอื้อ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เกมนี้ก็ดีนะครับ ดังกว่าเกมอื่นด้วยอายุก่อน <laughs> แหมเพื่อนๆผมไม่พูดอะไรหน่อยนะครับ <laughs> เงียบเลยนะครับ
อ๋อตอนนี้กำลังอ่าน เคออนอยู่โคตรน่ารักเลย
อ่าโอเคออนโอ้ โอ้ เพื่อนผมเขาบ้าการ์ตูนนิดนึงนะครับ <laughs> อย่าคิดมากครับ ระเบิดออก
อะไรมึงพี่โกน่ารักตายพี่โก
เออ
พี่โกเคออนอ่ะเอาเอาสองคนนี้ได้ปะ
อ่าผมก็ อ่าผมก็ผมก็ชอบเหมือนเขานะครับ <laughs> ระเบิดออก
อย่างเขานะต้องอ้ำอภิชาตินะ
ฉุย <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว คนละเรื่องนะครับผม อ่าอยู่ไหนกันเนี่ยครับหลบที่ไหนครับ
เย้
เปลี่ยนปืนเดี๋ยวครับผมเอามานี่ดีกว่า ชอบกระบอกนี้มาก เอ๊ ไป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  มันมีอีกป่ะเนี่ยโอเคไม่มีแล้วครับมีกอง
เย็ดเย็ดเย็ดแค่เยี่ยคุณดูฉากนี้ดิเยี่ยแม่งสุดยอดอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกวาดเกมอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ โอ้ยเยี่ยแม่งอ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยมันอย่าหื่นตอนนี้ <laughs> คุณอย่าเพิ่งหื่นตอนนี้โอ้ ผมกำลังเข้าเนื้อเรื่องอยู่ครับหนีเข้าตึกก่อนเลยครับไม่สนแล้ว
เอาตึก
<laughs> หนีเข้าตึกครับ
เรียกเอาตึก
โอ้ย อ้ายแพ้เลย
เอาเยี่ย
หนีเข้าไม่ได้นะครับแพ้เลย ขออภัยด้วยนะครับ มีปัญหานิดหน่อย โอ้ โว้วโว้วอ้าวเพื่อนตายเลยครับ โอ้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 สมจริงสมจังมากครับ แม่ยิงแรงดีจริงๆครับ โอ้โหรถถังรถถังรถถัง โถ เอามานี่ครับเอามานี่ กดเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้เย่ การอย่างเดียวตอนนี้ครับ support พวกเพื่อนนะครับ โอ้ฮอบุกฮอบุก
Get off the street! Go right! Go right!
อุ้ย shit โดนเต็มเลยครับหนีหนีหนีครับหนีอย่างเดียว โอ้โห โอ้ยไม่รอด โอ้ยโดนไล่ยิงเลยครับ โถตายทุกครั้งเลยครับ
Shoot him, Grinch. No shit.
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่
Exchange! Left side, dead ahead!
เสียหน้าจริงๆเลยครับโดนไล่ยิงตูดเลย ยิงใหม่ยิงใหม่ครับ
ต้องฝึกนะต้องฝึกต้องฝึกต้องสู้คุณเบนจามินนะจำได้ รู้สึกว่าเบนจามินจะเล่นเก่งเออได้ข่าว
โอ้ แหมเก่งเลยครับเห็นแต่ละพานี่มีตายตลอดเลยนะครับ <laughs> ใช่ครับใช่มากเลยครับ
ใช่แล้วโอ้ไม่อยาก เยี่ยกูอ่านเกมออนบอกแล้วพูด
อ่านเข้าไปครับอ่านเข้าไป <laughs> ของเข้าในเรื่องก่อน เออ มันมันเยอะอย่างงี้ เออ ยิงยิงโว้ฮอฮอฮอถอยถอย หนีอย่างเดียวครับตอนนี้ โอ้ยรอดตายแล้วครับรอดตายแล้ว
Burn the jammer, kill the bad guys.
โดนไล่จี้เลยครับโอ้ โอ้โหโดนไล่จี้มาแต่ไกลเลยครับ โอเครีบไปต่อครับ
Here till my signal. Frost, with me. Rod.
โอเคเปลี่ยนปืนนะครับ
Let's keep moving!
โอ้ เฮ้ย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 ลูกซองโดเลยครับ โดทันทีนะครับ เราเจอของที่เราต้องโดครับ ยิงแต่ข้างบนเลยครับ โอ้ย โอ้ย มือใหม่กันอย่างเงี้ยครับยากนิดหนึ่ง ข้างบนข้างบนข้างบนนี่เสร็จอีกตัวนึงครับรีบไปรีบไป โอ้ย อะไรเนี่ย เออซ้ำซ้ำครับ
Grinch, truck,
แหมโอ้ไปที่ไหนต่อครับเนี่ย โอเค
Maintain the timeline.
ตามคุณ ลุงแซนแมนไปนะครับ
We need to hit the exchange.
แซนแมนฮะ
คุณลุงแซนแมนครับ
แซนแมนแปลว่ามนุษย์ทรายไม่ใช่เหรอ
มนุษย์สายครับ
อะไรของแม่งวะ
เป็นชื่อหน่วยของเขาครับ
ของกูยังอะไรนะชื่ออะไรนะ
Frost, toss a nine-banger.
มิโอเออยังรู้เรื่องยังเป็นรู้ว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นทำไมเนี่ย ยังรู้เรื่องกับแซนแมนทำไมมนุษย์มนุษย์ทรายเนี่ย
เออ มนุษย์ทรายครับ
อธิบาย
คนละเรื่องเลยครับ
ไม่เข้าใจ
<laughs> อันนี้เข้าเนื้อเรื่องเกมนะครับ ไม่เกี่ยวกับ
Windows and doors.
ไม่เกี่ยวกับญี่ปุ่นเลยครับ
มิโอมิโอ
โอ้ หยุดบ้าก่อนครับ หยุดบ้า
โอ้ชิตกระเป๋าตก
โว้ เกิดอะไรขึ้นครับ
เคออนกูตกไป
ไม่เกี่ยวเกี่ยว
เคออนกูตก
เออ
ช่องอะไร
ช่างอะไรยิ่งนักเหรอครับ แม่เคออนคุณตกเหรอครับ เคออน เคออน
อย่าอย่าอย่า อย่านะครับคุณคุณชื่ออะไรนะครับผมลืมแล้วอะไรนะ
เคนลัสแมนครับผม
อ๋อเคนรัชแมน มันมาจากอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
แต่งเองครับ <laughs> ไม่มาจากที่ไหนครับ ผมคิดเองครับ คิดเองกับหัวเลย เออ โอ้ จะใกล้จบเว็บแรกเนี่ย เหนื่อย เออ โอ้เย่ ยิงให้หมดเลยครับ จัดการอย่างเดียว <laughs> ยิงอย่างเดียวครับ มั่วเลยครับ <laughs> ลูกซองอยู่ไหนนะครับ
เออคือว่ามิโอกับเอ้ยผมขอถามนิดนึงนะอยากรู้จริงๆเลยที่อ่านอยู่ท่อนเจอท่อนนึงเนี่ยสุดยอดจริงมันกำลังกำลังแบบยังไง
กำลังยังไงครับ
เออขอถามนะครับว่า มิโอกับ มิกุนี่ใครน่ารักกว่ากัน
มิโอคนไหนครับ ผมไม่รู้จัก
เอาไอ้เหี้ย มิมิโอไอ้นี่ไงคิออนน่ะไม่รู้จักเหรอ
อ๋อเหรอครับ พอดีผมไม่ค่อยสนใจชื่อครับ <laughs> ขอขอโทษทีนะครับ
มิโอคิออนใครน่ารักกัน
อ่าผมว่ามิโอครับ
เอ้ยไม่ใช่มิโอมิโอกับอะไรนะ มิกุเออใครน่ารักกว่ากัน
ผมผมว่านาพอกันนะครับ
โอ้ยมิกุมิกุ
มิกุนักร้องครับ
อย่ามาอ้ำอภิชาติ
อภิชาติถุยเกี่ยวอะไรกับผมนะครับคุณอภิชาติเนี่ย คนละเรื่องเลยครับ อ้ำอะไรครับ อ้ำอะไร มีอ้ำตั้งหลายอ้ำครับ
อ้ำอึ้ง
เออถุย เข้าเนื้อเรื่องกวนเข้าสาระเรื่องอยู่ เอื้อ เหนื่อยจริงเล่นเกม เอ้ากระสุนหมด เอาระเบิดแต่แกเอานี่ก็ได้ แสบตาเข้าไปครับ แสบตา สงสัย โดนระเบิดแสงครับ <laughs> อีกลูกหนึ่งครับ ตัวอีกลายนะครับ <laughs> เอาออกเอาออก ใจง่ายๆเลย เอาลูกซองมา ลูกซองกูลูกซองกู ใส่อีกหนึ่งครับ
Ahead, push forward!
โอ้ยโดนโดนไล่โดนไล่โอ้โห ติดติดโอ้ ไม่ต้องโดนไล่จี้อย่างเดียวนี่แหละ โอ้ยจะตายเลยครับ เซ็งหนึ่งครับ โอเค จะใกล้เคลียร์แล้วครับ
เอากันแล้วโอ้โอ้ shit
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
กันแล้ว เอากันแล้วนะครับ
เอาอะไรครับ ใครเอากันไม่ทราบครับ
เอา
เอาอะไรครับ
มึงเสร็จนะเอาเอากับ
<laughs> ทุยคนละเรื่องนะครับผม อ่าผมโด เอ เค ก่อนเลยนะครับเพราะมันเป็นของสำคัญที่ผมชอบใช้มากๆนี่ มันแรงครับมันแรง นี่สอง
แล้วแล้วนี่เขาจะมาคอมเมนต์ด่าผมนะเนี่ย
<laughs> คงไม่คงไม่มีหรอกครับ เพราะจำนวนคนดูมันยังไม่มาก
โอ้
<laughs> ก็ต้องรอนะครับนี่กระสุนนะครับคลังอาวุธของเรา
We'll secure the lobby while you hit the trading floor.
เอ้ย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  เอ้ยอ้าวยิงระเบิดอันนี้ยิงระเบิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เซ็งเลยครับ ต้องการปืนยิงระเบิด ยิงอย่างเดียวครับจุดนี้ ระเบิดเรามีเพียบครับไม่ต้อง
เฮ้ยเราเราใช้สูตรไหมเนี่ยเราใช้สูตร
ไม่ได้ครับ
ใช้สูตรแล้วข้าม mission ไปเลยอ่ะกูไม่เคยเล่นหรอกเกมแบบเนี้ย
<laughs> นั่นแหละครับ
เกมเกมชื่ออะไรวะ
Call of Duty Modern Warfare สามครับ
เออเดี๋ยวกูเล่น
<laughs> โอ้ยโดนไล่ยิงนะครับ
บ้าอะไรการ์ตูน
โอ้ <laughs> แล้วครับ
เกมไม่ค่อยสนใจนะ สนใจเรียนอย่างเดียวเป็นเด็กดีนะ
นี่จริงนะครับจริงนะครับ
เอ้ เด็กดีนะ
นี่ยิงไข่ครับ <laughs> อยู่ไหนเอ่ยต้องหา บูครับบูเฮ้ยระเบิดระเบิด โอ้ยกระสุนหมดมาหมดเลยตอนนี้เนี่ย อ๋ออ๋อคุณกรินส์มาขวางเอานะครับ เอือบฟันอย่างเดียว โอ้ยผมบู๊อย่างเดียวนะครับ <laughs> โอ้ โอ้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  โอ้โดนไล่ยิงโดนไล่ยิงโอ้ย
เฮ้ยเอเอเลออนกีตาร์มันชื่ออะไรนะ
ผมจำไม่ได้ครับ
อ้าวโธ่ใจ มันอย่างนี้ตลอด
โทษทีครับผมจำไม่ได้ครับ จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับต้องขออภัยด้วย เพราะผมไม่ค่อยได้รู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> เรื่องการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับผมไม่ค่อยสนใจ
อ่ารู้จักดีเกแมนไหมฮะดีเกแมน
อืม I don't know
บลีชเทพมรณะ
<laughs> อ่าผมไม่รู้จักเลยอะครับ
นารูโตะ
นารูโตะรู้จักครับ
อ๋อ ไอเนี่ยฮะวันวันพีซรู้จักปะ
<laughs> รู้จักครับ
อ๋อ
Attack on Titan ยังรู้จักเลยครับ
แล้วแต่ไททันอ๋อกูอ่านมังงะเรื่องนี้ My Idol เลยเนี่ย
แม่เขาว่าได้แอคชั่นดีมากครับมีการทำเป็นการ์ตูนด้วย ทำสนุกดีมากครับ
ว่า
ผมแฟนคลับเลยครับ โอเคหมดละ ไป
จากเนกิมาไหมเนกิมา
ไม่รู้สิครับ <laughs> ขออภัยด้วยผมไม่ค่อยสนพวกนี้เท่าไหร่
เนี่ยไอ้กาลินกาลินกาลินรู้จักปะ
ใครรู้จักครับ
เย้
โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยครับ
Put thermite on the jammer's power supply.
โอ้ยจะยิงจะยิงเพื่อนละ
อ่าอ่านไปอ่านไปอ่านไป
แหมจอยหน่อยไม่ว่าหรอกครับมาแจมนิดนึงผมไม่ว่า ยิงครับยิงอย่างเดียวครับ เอือ เอือตายอย่างเดียวครับผมไม่มีใครซ่อนแล้วครับ เตรียมตัวระเบิดเสาไฟฟ้าได้เลยครับ <laughs> ไม่ใช่เสาไฟฟ้าเลยครับ อันนี้มันเสาอากาศนี่ครับ <laughs> โอเคเตรียมดูครับ เอือ <laughs> ทำลายมันซะ พังหมดครับพังพัง
เฮ้ย ทีวีกูดับอ่ะเฮ้ยทำไมกูดูไม่ได้วะ
แหม มาส่งมาถึงนี่เลยครับสัญญาณขัดข้องครับสัญญาณขัดข้อง <laughs> สัญญาณขัดข้องครับตอนนี้
ทีวีกูดับไอ้เนี่ย
วุ่น วุ่น วุ่นวายไปหมดเลยครับสัญญาณดับหมดเลย <laughs> โอ้มีกองกำลังเสริม
All systems are operational.
ใครครับ Overlord ผมไม่รู้จักอะครับ
E T A three minutes.
โว้โว้โว้
I S R is
ซูมอย่างเดียวครับ
We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area. You now have OPCON on a fully armed Predator.
เย่ เสร็จอีกหนึ่งครับ โอ้โหโอ้ยเฉียด ถอยครับหนีอย่างเดียวครับ สี่พิษสี่โอเคเฮ้ยจะขึ้นทำไมเนี่ย โอเคเตรียมตัวเฮ้ยคนโดนใครยิงก็ไม่รู้เลยครับโดนไล่จี้ตูดคนเดียวเลยครับโอ้ยไม่ได้ใช้ที อ๋อฮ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 อ ไม่ใช่จะยับ ตูม เสร็จอีกลำครับ ยิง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 
เออดูได้แล้ว yeah
<laughs> เฮ้ยมันพังไปแล้วนี่ครับมันจะดูได้ไงอ่ะ โอ้ กดไลค์ครับกดไลค์โอ้ย F ครับโอ้โหไปได้ทันทีครับ เอ๊ได้ปืนกลครับของดีครับ ยิงอย่างเดียวครับสอยให้หมด
Metal zero one, stand by for new mission directive.
สอยข้าง ล่างให้หมดเลยอย่าให้เหลือ
Over.
ยิงอะไรเนี่ยครับโอ้โหมัว
We have multiple Russian warships near our ports.
ซั่ว
We sent the SEALs to assault the command vessel.
โอเค
Proceed to New York Harbor to assist.
ช่วยใครช่วยเหรอครับ <laughs> โอ้เราได้เรา
Metal zero one, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace.
ได้บูแน่ครับ โอเค เตรียมตัวลุยได้ เอ้ยนี่พวกเรานี่ครับเอ้ยใช่ปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นี่
อุ้ย
ใครช่วยอะไรป่ะครับ ยิงก่อนเลยครับยิงก่อน โอ้โหโอ้โหเกือบเกือบเกือบ มันไล่จี้มาแล้ว โอ้สอยลำแรกก่อนเลยครับ โอ้มันไล่จี้มาแล้วไล่จี้มาแล้ว โอ้ยไม่พังเลยโอ้ยพังหนึ่งครับ ลำนี้จะพังไหมครับ ยิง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  โอเค สอยล่วงหมดเลย เหลือมีลำไหนไหมครับ รู้สึกว่าน่าจะมีอีกลำนะครับ หรือไม่มีแล้ว อืม หมดแล้วโอ้ยมาอีกลำแล้วโอ้โหโอ้ จากไหนเนี่ยโอ้ โอ้โห กาดครับกาดอย่างเดียวครับไม่เหลือให้กาดนะครับโอ้โหโอ้ ไล่มาแล้ว ยิงยิงที่ที่กระจกนะครับ
โอ๊ยคอมมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ โดนจะพังเลยเสียงที่อะไรไม่รู้เนี่ย
<laughs> โอ้ขออภัยนะครับ ยิงอย่างเดียวครับเย้บึ้มแล้วครับ ซ้ำซ้ำซ้ำอย่างเดียวครับซ้ำครับ โอ้ shit fuck โอ้โหโอ้โห จะตกแล้วจะตกแล้ว โอ้โห shit so far is it โอ้โหไม่รอดแน่ไม่รอดแน่โอ้ย โอ้ โอ้จะรอดไหมเนี่ยครับจะรอดไหมเนี่ยครับโอ้ โอเคภารกิจผ่านนะครับโอ้โหเอาซะเหนื่อยนะครับ นี่เพิ่งด่านแรกนะครับ อ่า
Roger zero one, the skies are clear. Good luck.
เย่
Out.
สำหรับ part นี้ก็ขอจบก่อนนะครับ ติดตามกันได้ใหม่ที่ Rush Gaming Studio นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ